แต่นี่กูไม่ได้สนแหละอยู่ในสังคมผ่านอำเภอผ่านอะไรกูยิ่งอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าโอ้กูเก๋ากูหลอยนะกูขี่นอนขี่นอนขับยกล้อ ท่อรถเสียงดังกูไม่ได้สนใจแล้วใครจะว่าอะไรกูสนใจแค่ว่าให้คนมองแค่นั้นเอง นะ เป็นยังไง เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบหนีใครหนีมัน คนจัดไปไหน ไอ้คนที่ชักจูงชักชวนไปไหน ไอ้คนที่ไปมันรู้ไหมว่ามันจะเสียชีวิตพ่อแม่เดือดร้อน พ่อแม่เสียใจไหมเสียใจ นะ ไอ้คนที่มันพาไปเนี่ยคือมันไม่มีอะไรแล้วมันไม่ได้อะไรแล้วนะในชีวิตมันน่ะไอ้คนที่ ไปด้วยอ่ะ คนที่อยากไปตามกระแสน่ะ มันแค่อยากจะอยู่ในโซเชียลสังคมเฉยๆสวัสดีครับนะวันนี้ก็เข้าเวรเช่นเคยนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดถึงกระแสสังคมหน่อยนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆภาคส่วนออกมาบอกว่าทริปน้ำไม่อาบไม่ใช่ กวนบ้านกวนเมืองนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นะหลายๆคนออกมาพูดนะครับลองออกมาพูดดูซินะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วินิจฉัยให้ดูนะครับขออนุญาตพูดนิดนึง นะเรื่องราวของทริปน้ำไม่อาบนะครับจักรยานยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์เกือบพันคัน นะ มันกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนมันกระตุ้นเศรษฐกิจสิแนวคุณ สร้างธุรกิจตรงนั้นคุณก็บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจสิ เขาไปหาคุณเขาไปใช้บริการนะครับร้านค้าร้านขายของคุณมันก็เป็นการกระตุ้นเฉพาะของคุณนะแต่คุณไม่ได้มองกระแสสังคมนะครับบางคนไม่ได้มองกระแสสังคมโดยทั่วไปนะครับโดยรวม นะ ว่ามันสร้างความวุ่นวายให้สังคมหรือเปล่า นะผมเชื่อได้เลยนะคนที่จะไปเที่ยวไหนไอ้ทริปน้ำไม่อาบมันเดินทางไปจากไหนนะต่างจังหวัดไปเพชรบูรณ์ใช่ไหมภูทับเบิก รับรองนะครับคนที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกไม่ใช่ว่าเขาอยากจะไป นะ ในช่วงไอ้ทริปไอ้กวนป่วนบ้านป่วนเมืองไปนี่มอไซค์ป่วนบ้านป่วนเมือง นะ เขายกเลิกหลายคนนะยกเลิกที่จะไปท่องเที่ยวตรงนั้นน่ะ ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะกลุ่มก้อนกลุ่มแก๊งของตัวเอง แต่คนที่ออกมาบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันไอยานะครับ เอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาคิดนะครับคุณต้องคิดด้วยระหว่างทางระยะทางนะครับ มันสร้างความวุ่นวายให้สังคมหรือเปล่า นะ ก่อนที่จะไปมันผ่านหลายจังหวัดมันผ่านกี่จังหวัดมอไซค์เป็นร้อยเป็นพันคัน ได้ตรวจสอบกันไหมคนที่จัดได้ตรวจสอบไหมรถเสียงดังหรือเปล่ารถถูกกฎหมายหรือเปล่าพกอาวุธหรือเปล่า นะ มียาเสพติดกันหรือเปล่าดื่มเหล้าดื่มสุรากันหรือเปล่าเวลาไปอ่ะ ไอ้คนที่จัดนะมันได้ตรวจสอบหรือเปล่า มีแต่บอกว่าไปสร้างเศรษฐกิจอยู่เพชรบูรณ์อะไรต่างๆคุณก็บอกว่าสร้างเศรษฐกิจเพราะว่ามันเป็นการที่มาจับจ่ายสายฉอย นะแต่ไม่นึกถึงสังคมส่วนรวมโดยทั่วไปว่ามันมีความวุ่นวายขนาดไหนรถเสียงดัง กว่าจะผ่านไปได้แต่ละจังหวัดนะ มันต้องผ่านไปหลายๆจังหวัดนะ แล้วทำให้พี่น้องประชาชนถนนหนทางจราจรติดขัด สร้างความวุ่นวายเสียงดงเสียงดังเด็กเด็กแดงอยู่ข้างถนนบริเวณ สร้างความเดือดร้อนไหม นึกถึงในจุดนี้ด้วย นะ รถมอเตอร์ไซค์ ไปอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่ามีหมวกกันน็อกหรือเปล่า นะมีพรบถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ดื่มเหล้าดื่มสุราขับรถหรือเปล่า รถเสียงดังไหมรถแต่ง นะมันปกติหรือเปล่า นะผมมองว่านะครับนะมันเป็นการสร้างความวุ่นวายให้สังคมมากกว่านะครับ นะการที่จะ เดินทางนะครับไปทำบุญหรือว่าไป ชุมนุมอะไรกันนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปขี่รถกวนบ้านกวนเมืองไปขนาดนั้นนะครับควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องจัด นะครับดูแลกันไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ นะ มันดูแลกันไม่ได้เลยนะครับระหว่างทางขนาดไปนี่ นอนขี่นอนขับแข่งกันไป นะ แข่งกัน รถติดจราจรติดขัด แล้วมันผ่านไปได้ยังไงแต่ละจังหวัดมันผ่านไปได้หลายๆจังหวัดแล้วมีผู้ที่มีอำนาจอนุญาตไปได้ยังไง นะมันควรจะยกเลิกได้แล้วนะ ในเมื่อไปแบบนี้แล้วมันมีการสูญเสียด้วย เกิดอุบัติเหตุชนพระสงฆ์ ตรวจดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้า ตรวจเจอยาเสพติด นะ ตรวจ ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ทำตามกฎจราจร ท่อเสียงดัง มันได้ตรวจสอบหรือเปล่าเวลามันจะออกไป ชุมนุมกันแต่ละครั้งอ่ะ มันสร้างความวุ่นวายให้สังคมไหมเราต้องนึกถึงส่วนรวมเราต้องนึกถึงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่เรานึกถึงแค่ว่าเขามากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดเราอำเภอเราแค่นั้นเองไอ้คนที่ออกมาบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะ มันกระตุ้นตรงไหนมันสร้างความวุ่นวายเราต้องฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยเพราะว่ามันต้องผ่านหลายจังหวัด ไม่ใช่ความคิดเห็นเฉพาะคนในพื้นที่ คนในพื้นที่เขาค้าขายเขามีร้านค้าและไอ้พวกนี้มันไปนะ มันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจร้านค้าแถวๆบริเวณนั้นน่ะกลุ่มก้อนกลุ่มแก๊งของตัวเองอ่ะ นะ แต่แล้วนะหลายๆคนก็ออกมาพูดว่ามันมีปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งมันสร้างความวุ่นวายไหม นะครับมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยนะครับทำให้หลายๆจังหวัดเยาวชนหลายๆจังหวัดสร้างกลุ่มสร้างแก๊งขึ้นมา สร้างรถแต่งขึ้นมารถเสียงดังขึ้นมา รบกวนชาวบ้าน ขับขี่หวาดเสียว วินัยจราจรไม่มี นะ ควบคุมไม่ได้คนที่จัดก็ควบคุมไม่ได้แล้ว <coughs> นะ ขับรถหวาดเสียวบนท้องถนนอะไรต่างๆกวนบ้านกวนเมืองไปตั้งแต่เริ่มต้นออกไปนี่ นะกว่าจะผ่านแต่ละจังหวัด ท่อเสียงดัง รบกวน ลูกเด็กเล็กแดงเขากำลังนอนอยู่ก็ขี่แข่งกันไปนอนขี่ ยังก็งอคงเหาะ ท่อรถเสียงดัง หมวกกันน็อกไม่ใส่ ดื่มเหล้าดื่มสุราพกยาเสพติด นี่หรือที่ว่าไปกระตุ้นเศรษฐกิจที่ว่าไปทำบุญน่ะทำบุญมันทำยังไงก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปชุมนุมกันแบบนั้นแบบนี้นะ คนที่เขาดีมันก็ดีนะอยู่ในกลุ่มในแก๊งอ่ะ ไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะ แก๊งน้ำไม่อาบมันจะมีทั้งดีและก็ไม่ดี ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยคือคนที่ดีเนี่ยคนที่จัดอะไรต่างๆควบคุมไม่ได้ ไม่ได้ตรวจสอบ นะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่สังคม นะ เสียงดังหนวกหูรบกวนไปเกิดอุบัติเหตุ เห็นไหมเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต และไอ้คนไปด้วยนะ ไปเข้าแก๊งไปเข้ากลุ่มเข้าแก๊งแล้วก็เดินทางไปด้วยกันน่ะมันรู้ไหมว่ามันกำลังจะเสียชีวิตมันรู้ไหมว่ากำลังจะเสียชีวิต มันไม่รู้ และไอ้คนสร้างไอ้คนตั้งแก๊งขึ้นมาตั้ง นโยบายนี้ขึ้นมานี่ต้องรับผิดชอบด้วย นะ พาเข้าไป จะไปอะไรก็แล้วแต่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่หลายๆคนที่คิดกันไปนะ เกิดอุบัติเหตุสร้างความวุ่นวายโดนจับนั่นจับนี่จับนี่บังคับควบคุมไม่ได้ รับผิดชอบไหม มีการสูญเสียเสียชีวิตขึ้นมานี่ในกรณีแบบนี้แล้วมี บุคคลนอกไม่ได้อยู่ในแก๊งในกลุ่มก้อนของทริปน้ำไม่อาบด้วยเสียชีวิตรับผิดชอบไหวไหม คนที่อนุญาตรับผิดชอบไหวไหม ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า นะ ถ้าไปดีๆไม่มีใครว่า ขี่รถเป็นขบวน ควบคุมให้ได้ คนที่จัดนะควบคุมให้ได้ เป็นขบวนไปแต่ไม่มีใครว่านะ ไอ้ไปดีมันก็ดีคนที่มันดีมันก็ดี ทำถูกต้องตามกฎจราจรตามกฎหมายมันก็มี แต่ไอเด็กอ่ะที่มันไม่ทำตามกฎจราจรไม่ทำตามด้านกฎหมายอ่ะมันมี ผิดกฎหมายก็มีรถมอไซค์ นะ จัดทริปแบบนี้ขึ้นมา ถ้าจะจัดจริงๆนะจะบอกให้นะ ถ้าจะจัดจริงๆต้องตรวจสอบด้วยก่อนที่จะออกเดินทาง ไม่ใช่ว่าใครมีรถมอไซค์แล้วก็ชักชวนไปหมดเลย หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ พกอาวุธพกยาเสพติด ดื่มเหล้าดื่มสุราในการขับขี่ ใครอยากไปก็ไปเลยใครจะเข้าแก๊งก็ไปเลย ถ้าจะคิดแบบนี้มันก็ได้หมดแหละแต่ละจังหวัดเขาทำได้หมดดิ มันจะไม่มีความวุ่นวายกันหมดเลยเหรอ แล้วก็ผู้ที่ได้อนุมัติด้วย อนุมัติให้ผ่านทางผ่านถนนขับขี่บนถนนด้วย นะ ส่วนไอ้คนที่มันดีมันก็ดีนะพูดถึงว่าส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีแต่ส่วนมากนะครับมันก็จะเป็นการรวมนะครับรวมกลุ่มรวมแก๊งนะเป็นขบวน มันก็จะรวบรวมกันหมดนะคำว่าทริปน้ำไม่อาบมันก็เหมือนกันหมดถ้าไปในรูปแบบขบวนเดียวกัน หรือต่างคนต่างมาก็ไปในที่เดียวกันจังหวัดเดียวกันที่ไปมันก็เป็นการ นะไปรวบรวมกันหมด ไม่ว่าจะใครทำผิดอะไรก็แล้วแต่คุณจะบอกว่าไม่เกี่ยว นะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะมันไม่ได้นะ การจัดการชักชวนชักจูง มันก็รวมแก๊งรวมกลุ่มรวมก้อนกันไปแล้วมันต้องรับผิดชอบร่วมกัน นะ จะบอกว่าเอ้ยไอ้นั่นนอนขับไอ้นี่ท่อรถเสียงดังไอ้นี่พรบไม่มีทำผิดกฎหมายไม่เกี่ยวนะ คุณไปด้วยกัน ปลาตัวเดียวเน่าทั้งเข่งทั้งคลอง นะ จะบอกให้ ทำดีมันมีคนทำดีอยู่ในแก๊งในกลุ่มในขบวนน่ะมันมีนะคนที่เขาทำดีก็มี แต่หมายถึงว่าวัยรุ่นน่ะ นะเหล็กแว้นอะไรต่างๆที่มันควบคุมไม่ได้น่ะไปเหมือนแบบว่าคุณไปทริปเดียวกันน่ะ ไปสถานที่เดียวกันน่ะ ต่อให้คุณขับตามถูกต้องตามจราจรหรือว่าทำถูกกฎหมายอะไรทุกอย่างมันก็จะมีไอ้ตัวที่แหลมออกไป นะไปขี่นอนขี่แข่งกันทำท่อรถเสียงดัง นะ มันก็จะอยู่ในนั้นนะเพราะว่าคุณควบคุมไม่ได้ไง นะ ไม่มีการควบคุมไงก็บอกว่าไปนี่ก็ไปนี่ไปกันหมดเลยชักชวนชักจูงใครไปก็ได้คุณไม่ได้ตรวจสอบว่าไอ้นี่มาจากไหนไอ้นี่ ทำถูกต้องไหมรถมีพรบท่อเสียงดังหรือเปล่าคุณไม่ได้คิดในจุดนั้นคิดแค่ว่าไปได้ก็ไป นะใครอยากไปก็ไป เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นะทำให้กระแสสังคมเขามองมันตีกลับนะ แค่ขี่รถเป็นกลุ่มเป็นอันนี้ไม่เป็นแถวไม่เป็นขบวนมันก็ สร้างปัญหาให้สังคมแล้วจะบอกให้ นะ ผมยอมไอ้คนที่ออกมาบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันไปกระตุ้นตรงไหนมันไปสร้างความวุ่นวายให้ไม่ใช่หรือ นะครับ มันสร้างความวุ่นวายตั้งแต่ต้นเริ่มต้นที่จะออกไปนู่นแหละ นะ ไอ้ตัวหัวโจกไอ้ตัวที่ตั้งแก๊งตั้งกลุ่มขึ้นมานี่ รับผิดชอบไหมมีการสูญเสียเสียชีวิตขึ้นมาแล้วทำให้พี่น้องประชาชนลำบากเดือดร้อน นะ ในเคสแบบนี้กรณีแบบนี้มีการสูญเสียเสียชีวิตรับผิดชอบไหวไหม อย่าบอกนะว่าไม่เกี่ยวไม่รู้ นะปฏิเสธไปไม่รู้เขาทำเองเขาขี่เองเขาไปเอง นะ จะบอกแบบนั้นเหรอ ถ้าไม่มีการสร้างกลุ่มสร้างแก๊งสร้าง เรื่องราวการที่จะไป เที่ยวหรือว่าไปทำบุญอะไรต่างๆนะที่บอกกันไว้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่มีใครไปไม่มีการสูญเสีย นะ มันสูญเสียอยู่ในเคสนี้นะเคสนี้หรือว่าสูญเสียอยู่ในขบวนนี้ทริปนี้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดเหมือนเดิม นะปฏิเสธไม่ได้เลย ไปชักจูงชักชวน ให้เขาไปเยอะ แต่ไม่ได้ตรวจสอบ ว่าทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเวลาไปถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า นะไม่มีคนควบคุมไม่มีการควบคุม เวลาไปมันจะนอนขับนอนขี่อะไรก็ได้ท่อรถเสียงดังก็ได้นะทำให้ประชาชนเดือดร้อนทำให้สังคมมีความวุ่นวายมันเป็นอันธพาลมันไม่ใช่นักเลงถ้านักเลงเขาต้องมีเหตุผลรู้จักควบคุม แต่ไปในอันธพาลคือไปใครไปมันเลยใครจะนอนขับนอนขี่อะไรก็ได้ นะ กีดขวางการจราจร สร้างความวุ่นวายให้สังคม1 ปีมีครั้งเข้าใจนะ1 ปีมีครั้งแต่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายไม่มีใครว่า นะไม่มีใครว่า แต่นี่ถูกต้องตามกฎหมายไหมบางคนก็ยังพกยาเสพติดไปเลยนะ นะผมมองว่ามันเป็นการสร้างความวุ่นวายให้สังคมมากกว่านะ หลายๆคนที่ออกมานะบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็มีแต่พรรคพวกตัวเองทั้งนั้นแหละที่ออกมาพูด นะ ฉะนั้นนะการที่จะไปแบบนี้มันไม่มีใครหรอกที่จะยอมรับอ่ะ ขับรถเสียงดังท่อเสียงดัง มันจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแข่งรถไปอ่ะ นะ มันไม่สมเหตุสมผลน่ะแข่งรถไปนอนขี่นอนขับไปเอารถแต่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านรบกวน ลูกเด็กเด็กแดงระหว่างทางระหว่างจังหวัดอำเภอ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละอำเภอ กีดขวางจราจร ไอ้คนที่มันขี่ดีมันก็ขี่ดี นะ ไอ้คนที่มันนอนขี่มันก็มีไอ้คนที่มันหมอบขี่มันก็มี แข่งกันไปก็มี นี่หรือไปสร้างเศรษฐกิจนี่หรือไปสร้าง บุญบารมีวาสนา มันไปสร้างความวุ่นวายมากกว่ามันควบคุมไม่ได้จัดแล้วต้องควบคุมให้ได้สิ ถ้าจัดแล้วควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องจัด นะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนเด่นดังในสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็ทำอะไรก็ได้ อย่าคิดว่าตัวเองรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทำอะไรก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่อนุญาตก็ทำอะไรก็ได้ นะ มองภาพลึกมองให้มันดีเกี่ยวกับสังคมด้วยสภาวะสังคมส่วนรวมมองให้มันทะลุด้วยว่ามันเป็นการสร้างความวุ่นวายหรือเปล่าถ้าควบคุมไม่ได้แต่ถ้าไปแล้วควบคุมได้ไม่มีใครว่าควบคุมสิ ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเอ้ยรถคันนี้ตรวจสอบบุคคลนี้ตรวจสอบ ห้ามดื่มเหล้าดื่มสุรานะต้องมาพูดมาวิจัยมาวิเคราะห์แล้วก็มาชี้แจงกันด้วยว่าทำสิ่งนี้ระหว่างทางอย่าทำแบบนี้ขับรถแบบนี้ถูกต้องตามกฎหมายจราจรอย่าสร้างความวุ่นวาย1 ปีมีครั้งเราไปแบบนี้นะ มันทำได้ไหมมันทำไม่ได้มันบอกไม่ได้ ถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่ต้องจัด ถ้าจะจัดอะไรนะเกี่ยวกับสังคมอ่ะสร้างเศรษฐกิจอะไรไม่ได้ว่าไม่มีใครว่าเลย แต่ให้มันอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ ในการควบคุม นะ ถ้าควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องจัด นะ เมื่อจัดแล้วมันสร้างความวุ่นวายให้แก่สังคมอ่ะ เข้าใจไหม ใครจะขี่นอนขับนอนขี่แข่งกันก็ได้ท่อรถเสียงดังก็ได้มันไม่ใช่อ่ะ นะ มันทำให้สังคม เกิด การ เกลียดชังมากกว่า นะ1 ปีมีครั้งจะไปทำบุญไปกระตุ้นเศรษฐกิจมันกลายเป็นแบบว่ามันทำให้สังคมมองว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าก่อกวนสังคม มากกว่า และมีการสูญเสียขึ้นมาและคนที่ไปนี่ มันไม่รู้หรอกว่ามันจะสูญเสีย นะไปแข่งกันไปขี่แข่งกันแบบนั้นนะมีการ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา รถล้มรถพังชนกันเสียชีวิตขึ้นมาเห็นไหมลูกฉันเป็นคนดี นู่น คนดี 4 โมงเช้านะอยู่ข้างกำแพงวัดนู่น เป็นไง หรือว่าจะอยากจะสร้างให้มันเป็นประวัติศาสตร์ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แต่มันเป็นประวัติศาสตร์เว้ยเอ้ยมีการสูญเสียเว้ยในที่นี้มันเป็นการโด่งดังในสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มอ่ะหรือว่าคิดแบบนั้น นะ สร้างความวุ่นวายให้สังคมมากกว่า นะ ไปแบบเหาะไปเลยไปเกิดอุบัติเหตุไปชนชาวบ้านเสียชีวิต หลายๆไปหลายๆชีวิตที่สูญเสียไป มันกลับคืนมาได้ไหม ฮะ มันกลับคืนมาได้ไหมมันกลับคืนมาไม่ได้ ลำพังในกลุ่มในแก๊งน่ะเสียชีวิตไม่มีใครว่าเลยมีแต่คนสมน้ำหน้า นะ จะแข่งกันไปไปเกาะกันไปชนกันเสียชีวิตน่ะไม่มีใครว่าเลยนะ แต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน อย่าไปทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บหรือว่าสูญเสีย จะสูญเสียก็สูญเสียแต่กลุ่มแต่แก๊งกับทริปที่จัดไปกลุ่มแก๊งของตัวเองเป็นร้อยเป็นพันคนน่ะสูญเสียไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร นะ สังคมมันจะได้หมดเด็กแว้นกวนบ้านกวนเมืองไปไม่เป็นไรอันนั้นไม่มีใครว่าฮะไอคนที่จัดนะ จัดแล้วต้องควบคุมไม่ได้ จัดแล้วควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องจัด มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่สังคม สังคมเอาเป็นเยี่ยงอย่างเอาเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวแต่ละจังหวัดมันก็ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งขึ้นมา เมื่อมันตั้งแล้วมันก็ ไปนู่นไปนี่ไปเหมือนกันขับรถแข่งกันไปทำบุญมันก็บอกว่าไปทำบุญ ไปขอผู้ที่มีอำนาจระหว่างทางมันก็บอกว่าไปทำบุญไปกระตุ้นเศรษฐกิจ และผู้มีอำนาจอนุญาต แต่ประชาชนไม่อนุญาต ประชาชนเขามองว่าไปสร้างปัญหา ถ้ามันไปดีๆไม่มีใครว่านะไปดีๆไม่มีใครว่าเลยแต่ดูในคลิปในอะไรต่างๆคือนอนขี่นอนขับต้อรถเสียงดังแข่งกันเมาเหล้าเมาสุราไป นะ มันควบคุมไม่ได้ นะ และมีการสูญเสียเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา รับผิดชอบไหวไหม ปฏิเสธว่านะ ฉะนั้นนะถ้าอยากจะช่วยสังคมจริงๆนะถ้าอยากจะสร้างกระแสจริงๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สังคมมันมี ผลพอได้มากกว่าเสีย นะนู่นไปนู่นนู่น ไปสมัครเป็นอาสานู่นลบนู่นไปลบเลยไปอาสาช่วยลบนู่น อยู่แม่ฮ่องสอนนู่นตอนนี้กลุ่มว้าแดงกำลังบุกรุก แผ่นดินประเทศไทยอยู่นู่นไปเลยไปเยอะๆนู่น ไม่งั้นก็ลงมา3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาตามหาโจรช่วยกันนี่ นะนั่นคือจะสร้างให้สังคม น่าอยู่นะนั่นเป็นการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างความดีให้สังคมอ่ะ นะ ไปเลยนู่น ขี่รถไปสมัครเป็นอาสาช่วยรบอ่ะ นักรบรับจ้าง นะเข้าไปยึดฐานคืนยึดแผ่นดินคืนนู่น นะ อันนี้ขี่รถกวนบ้านกวนเมืองควบคุมไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นพันๆคัน มันควบคุมไม่ได้ นะ มันก็กลายเป็นอิทธิพลในกลุ่มในแก๊งไปอีก สร้างกระแสโซเชียลสร้างความวุ่นวายความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนระหว่างทาง เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเห็นไหม ถ้ามีการเสียชีวิตหรือสูญเสียแต่ในกลุ่มในแก๊งไม่มีใครว่าผมก็ไม่ว่านะ มันกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนมันควรยกเลิกไปได้แล้ว ใครออกมาขี่มาสร้างกลุ่มสร้างแก๊งบนถนนจับให้หมด เจ้าหน้าที่ นะอย่าให้มัน ได้โอกาส นะมันเป็นการสร้างความวุ่นวายนะถ้าเกิดว่าจะจัดจริงๆนะแนะนำเลยจะจัดจริงๆต้องตรวจสอบบุคคลที่มาอยู่ในกลุ่มในแก๊งอะไรต่างๆนะตรวจสอบให้ดีๆว่าถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามระเบียบบนท้องถนนหรือว่าการเดินทางหรือรถอะไรต่างๆถูกต้องหรือเปล่าเสียงดังหรือเปล่าต้องตรวจสอบให้หมดเลย ดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรต่างๆก็บอกกัน นะมาลงมติกันอะไรต่างๆควบคุมให้ได้ถ้าควบคุมไม่ได้ไม่ต้องจัด นะ นึกถึง สังคมส่วนรวมด้วยไม่ใช่ว่านึกถึงว่าตัวเองเป็นอันธพาลเป็นนักเลง ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย นะ อย่าเป็นอันธพาล สังคมยุคปัจจุบันสมัยใหม่นี่อย่าเป็นอันธพาลเป็นนักเลงเป็นนักเลงเนี่ยมันทำอะไรก็ได้จะขับขี่มอเตอร์ไซค์สร้างกลุ่มสร้างแก๊งขึ้นมาไปไหนตามระเบียบถูกต้องตามกฎหมาย ทำอะไรให้มันถูกต้องอ่ะมันได้หมดอ่ะ สังคมเขาไม่ได้ว่า เวลาขี่ก็ขี่ตาม นโยบายกฎหมายที่เขากำหนด นะ ขับขี่ให้มันถูกเลนถูกกฎจราจรไม่มีใครว่า มันจะได้ปลอดภัย ปลอดภัยทั้งหมดเลยทั้งคนไปทั้งประชาชนพี่น้องอยู่ข้างถนน ใช้ถนนร่วมกันกับพี่น้องประชาชน มันจะได้ไม่มีปัญหา แต่นี่คุณไม่ได้ สร้างกฎระเบียบอะไรเลยใครจะไปก็ไป นะใครจะมาก็มา ใครจะไปทริปนี้ก็ไป รถเสียงดังก็ไปได้รถไม่มีพรบก็ไปได้ดื่มเหล้าเมาสุราก็ไปได้ มันถูกต้องไหม มันไปสร้างเศรษฐกิจหรือว่ามันสร้างความวุ่นวายให้สังคม นะ ผมคนหนึ่งก็เป็นคนที่ขับรถมาก่อนนะผมมีมอไซค์ ซิ่งมอไซค์แต่ง ขับรถมาทุกรูปแบบทุกยี่ห้อนะแข่งกันผมก็เคยแข่งแล้วแต่ว่านะการที่อยู่ในสมัยนั้นนะสมัยเป็นวัยรุ่นนะมันกวนบ้านกวนเมืองจริงๆนะ เวลาผมออกไปขับข้างนอกนี่ไปกับเพื่อนนี่ โดนด่าเลย ชาวบ้านด่าแม้แต่เข้าไปซื้อของเขาขายของน่ะขี่รถมอไซค์ไปเขารู้ว่าขับรถเร็วเขาไม่ขายให้ผมเลยเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนขับรถเร็วนอนขี่นอนขับแข่งกันน่ะ คำด่าของพี่น้องประชาชนน่ะเป็นคำชมของผมเลยเมื่อก่อนนี่ เคยขี่เคยขับเหมือนกันมันรบกวนจริงๆถ้าเราควบคุมในกลุ่มในแก๊งไม่ได้มันเป็นการสร้างปัญหาให้สังคมแต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมได้ มาหลังๆผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถควบคุมได้ใครจะไปด้วย แต่ไม่ได้ข้ามจังหวัดจะไปดูเที่ยวงานเมื่อก่อนน่ะควบคุมได้เอ้ยขี่รถดีๆนะตามถูกระเบียบไปดีๆไปช้าๆไปดีๆ ก็ไม่มีใครว่า รถอย่าท่อเสียงดังใครเสียงดังก็ให้ขี่ช้าๆเอาอะไรมาปิดท่อ ถนนตรงทางตรงไม่มีผู้คนไม่มีพี่น้องประชาชนจัดการเลยขี่ได้เบิ้ลได้ เคี่ยนรถได้เขาเรียก นะ แต่นี่กูไม่ได้สนแหละอยู่ในสังคมผ่านอำเภอผ่านอะไรกูยิ่งอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าโอ้กูเก๋ากูหลอยนะกูขี่นอนขี่นอนขับยกล้อ ท่อรถเสียงดังกูไม่ได้สนใจแล้วใครจะว่าอะไรกูสนใจแค่ว่าให้คนมองแค่นั้นเอง นะ เป็นยังไง เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบหนีใครหนีมัน คนจัดไปไหน ไอ้คนที่ชักจูงชักชวนไปไหน ไอ้คนที่ไปมันรู้ไหมว่ามันจะเสียชีวิตพ่อแม่เดือดร้อน พ่อแม่เสียใจไหมเสียใจ นะ ไอ้คนที่มันพาไปเนี่ยคือมันไม่มีอะไรแล้วมันไม่ได้อะไรแล้วนะในชีวิตมันน่ะไอ้คนที่ ไปด้วยอ่ะ คนที่อยากไปตามกระแสน่ะ มันแค่อยากจะอยู่ในโซเชียลสังคมเฉยๆ ตามกระแส พ่อแม่มันรู้ไหมว่ามันจะเสียชีวิต แล้วตัวมันรู้ไหมว่ามันจะเสียชีวิตมันไปแบบนั้นน่ะ ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะ อันนี้ก็เป็นการเตือนสังคมนะครับเตือนทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยนะ วัยรุ่นน่ะผมเคยผ่านมาก่อน นะ ทุกอย่างทุกรูปแบบผมเคยผ่านมาหมด จะบอกว่าเคยออกจากนู่นจากนี่มาโอ้ยไม่ได้อันนี้ภาษาผมหรอก นะผมไปอยู่กับทหารลาวไปอยู่กับทหารเขมรนู่น ผมไปอยู่หมด หนีตายหนีเป็น โชคโชน ผ่านมาเยอะ จึงออกมาตักเตือนนะสังคม นะการที่จะไปอะไรก็ตามนะถ้าเราคิดว่าเราไปแล้วไม่สร้างปัญหาให้สังคมเราไปได้เรามีกฎระเบียบของเราอยู่ในกลุ่มในแก๊งเราสามารถควบคุมได้ ผู้จัดสามารถควบคุมได้เราไปได้ ไปสร้างให้พี่น้องประชาชนชื่นอกชื่นใจบริหารกันให้ดีๆ ไม่ใช่ไม่บริหารไม่ได้รู้จักเลยว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกไม่ได้เกี่ยวเลยใครมีรถไป อยู่ในแก๊งในกลุ่มนี้ในชื่อนี้ ไปได้ไปหมด มันเป็นการสร้างปัญหาให้สังคมระหว่างทาง นะ ยิ่งมีการสูญเสียมาแบบนี้เห็นไหม ใครเป็นคนเสียใจ ไอ้คนที่ไปด้วย พ่อแม่ไหมอะ กว่าจะปั๊มลูกมาได้กว่าลูกจะโตเป็นวัยรุ่น กลับมาสูญเสียกับทริปบ้าๆบอๆ1 ปีมีครั้ง1 ปีมีครั้งมีการ น้ำไม่อาบ แต่ได้อาบน้ำศพแทน เห็นไหม มันคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะ ไปเป็นพันคน2,000 คน3,000 คน แต่มีการสูญเสียหนึ่งชีวิต มันก็ไม่คุ้ม นะ สูญเสียในกลุ่มในแก๊งไม่มีใครว่า สังคมไม่ได้ว่านะ ถ้าสูญเสียกันเองอะ แต่ไปทำให้พี่น้องประชาชนหรือคนทั่วไปบุคคลที่เดินข้างถนนใช้ถนนใช้รถใช้ถนนร่วมทางเสียชีวิตด้วย มันกลายเป็นปัญหาสังคมเลย จัดไม่ได้คุมไม่ได้ก็ไม่ต้องจัด บริหารไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่มีใครที่อยากจะให้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจ แนวทางแบบนั้นหรอก มันกลายเป็นอันธพาลกวนบ้านกวนเมืองไป มันไม่ใช่ว่าไปแบบว่าไปทำบุญไปทำกุศลไปแบบว่า อาทิตย์หนึ่งปีมีครั้ง บ้าบอคอแตก ทุกๆปีมีปัญหา ควบคุมไม่ได้ คิดว่ามันดี คิดว่ามันถูกต้องไหมอ่ะ นะ ผมไม่ได้สนนะ ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าทำให้สังคมวุ่นวาย นะ จะด่าให้หมดเลย บอกออกมาตักเตือน นะ โอเคนะ ก็ฟังเอาไว้นะ เรื่องราวต่างๆ ถ้าสิ่งไหนทำให้สังคมวุ่นวาย ถ้าสิ่งไหนทำให้สังคมมีปัญหา ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องจัด จัดแล้วมีปัญหาบริหารไม่ได้ควบคุมไม่ได้ ไม่มีการตรวจสอบ ไม่ต้องจัด นะ แต่คิดว่าตัวเองหลอย โอเคนะ ฝนตก ขออนุญาตเข้าเวรก่อน ดูคลิปแล้วมันรู้สึกว่านะ เอาตามนี้แหละ โอเคสวัสดีครับ